หนูวาดเป็นเหรอ
นะฮะ
อือหือสวยมากเลย
อะไรอะตัวเท่าไหร่อะพ่อ ตัวเท่าไหร่
ตัวท่านนั้นแหละ
เหรอ แต่ทำไมมันดูหน้าแปลกๆจัง
ไหน
ไม่รู้นะ
โอ้โห มันมีโบด้วยล่ะ
อือฮะก็มาใส่โบอ่ะ
โบมันสวยมากเลย เอาเพื่อนมันอีกคนนึงครับ เอาเพื่อนมันอีกคนนึงมีไหม
เพื่อนมันไม่ใช่ดื้อ
อือหือทำตามันด้วยเหรอ
อือฮะแต่ว่ามันค่อยสวยอยู่นะ
ทำผมมันด้วยเหรอ
อือฮะ
ทำตัวมันหรือยัง
เอา จะทับตัวมันเฮ้ย เอาเพื่อนมันตัวหนึ่งเพื่อนมันก็เพื่อนมัน
เอาอีกตัวหนึ่งครับที่ว่างๆเห็นไหม
ยังไม่เสร็จเลย
อ๋อ ยังไม่เสร็จ ทำตากลมๆด้วยนะครับ
เอา ฮะ เพื่อนมัน
โอ้โห เสร็จแล้วเหรอเนี่ย อีกคนนึงครับลูกมัน
เฮ้ย ตัวเท่านี้ แต่ว่าไม่รู้นะพ่อถ่ายยังอ่ะ
ถ่ายแล้วครับ
แล้วสวยไหม
สวยมากเลย โอเค นี่เป็นฝีมือของพิซซ่าอายุ
เสร็จแล้ว